สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ กสิมา หาเลาะแหย่ไข่มดแดงปลาเลาะเฮือนนอกเด้อค่ะ ปลาเลาะบ้านสวน เพราะว่าเบิ่งห้างไว้แล้วกะเห็นหลายห้างอยู่ เออ เทั้งลูกเทั้งเต่าเนาะ
สวัสดีครับ
ตาโชค มึงเป็นหยัง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
เอาผ้า เอาผ้าถาดตาโดยมาว่าสิมาใส่ไอ้
สวัสดีครับก่อนเร็ว โชคสวัสดีครับ
ใส่ใส่มดแดงเลยนะโชค ห่อนบ่ลูกเอาน้ำแข็งเทให้ ลูกกินมันห่อน นี่ เตรียมไว้เบิดสุอย่าง
อืม
แป้งแต่ว่าแต่สิบ่ใส่
สิ แซ่บตัวนี้
สิบ่ใส่ตัวนี้เด้อสิบ่ใส่แป้ง เอามาพอเป็นพิธีซื่อๆ
อันนี้ มาเฮ็ดกระเพาะปลา
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้บักม่วงดองครับ
โว้ย
โอ้บักย่อมไหมล่ะ
มะขาม
เออบักขาม
โอ้ย ไปบ่ทันได้อันนี้ดอกกินก่อนล่ะ บ่ทันได้เวียกดอกไปลูกลุย
ไปพี่น้อง หาแนวแซ่บครับมื้อนี้เล่นของสูง
มื้อนี้ เล่นของสูงสิคือบ่ จังไดก็ ถ้าเบิ่งถ้ารอลุ้นรอติเอออุ้ยหันอันนี้มาสุยเอาหัวข่อยไป
ครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แต่สิใส่คุใส่น้ำ
ต้นไหนล่ะลูก
พูนต้นไทยๆพูน สวนลุงรปภ ลุงรปภก็ยังบ่ทันมาไปรับจ้างถอนมัน แม่นแม่นพูนต้นสุดท้ายพูน ขาแน่ เห็นยัง เอาห้างต่ำๆก่อน
แง่ให้สูงก้อนตัวเนาะ
บ่ บ่ กะห้างสูงจะคอยกวดมาทีหลัง ต้องคอยเอาทีหลังเพราะว่า ไม่ยาวเฮานอนถาอยู่อันนี้เฮาไม่สั่นก่อน
โอ้ยเฮากินกินโดนๆ
เอาเริ่ม ทำการแสดง เอาห้างใดก่อนนี่ห้าง
อืม
ให้มันอันนี้เด้อเดี๋ยวก่อนให้มันอันนี้ตรงๆเด้อ
เอางานนี่ออกแล้วงานนี่ออกแล้ว
อุ้ย เจ้าสิบ่ เอาขู่หูเอาเลยบ่นี่
ฮะ
เอาขู่หูเลยบ่คือมันสิ เลี่ยเจ้า
มันมันบ่ได้ฟิว
นะ
ครับ อยากแง่ไหมให้ให้ได้แง่ไหม
เออเอา ใครไงไหนจะให้หัวโอ้นั่นจะให้ลน เออค่อยๆอุ้ย นี่ นี่สมที่รอคอยอดใจไว้จนว่า
นี่นะครับ
อดเปรี้ยวไว้กินหวานเกือบมีคนมาแย่ก่อนล่ะ
กินจ่อๆ
อืม
โอ้ยบ่มีดอกประทวนเราแง่บ่เป็น
เนาะ
แม่น
อืม
ไปไปจับให้
เออ
อุ้ยหล่น
อย่าให้ล้น อุ๊ย
โอ้ยบ่หล่นทางไหนบ่หล่นก็สิคาอยู่หั่งตัวเนาะหาเว้าตัว
โอ้ย ข้อยก็เมื่อยแขนข่อยดึงอันนี้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยหมดครบ หมดครบมือ
เอาปล่อยเลยปล่อยก่อนก็ได้ค่อยๆปล่อยเด้ออย่าปล่อยแห้ง
มันบอกโอ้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  นี่เร็วเร็วเร็วมันสิไตขาบไข่หนี เคาะไว้นำ เออนะ อืม เดี๋ยวพอได้กินอยู่ดอก พอได้แกงอยู่พอดีหลวงลุงเอา ไอ้หยังเกาะหน่วยผักหวานหน่อย
ดอกดอกดอกบ่แม่นหน่วย
ดอกเออดอกผักหวานมาแต่จังหวัดเลยบ่
มาแต่เลยครับ
มาแต่เลย
อ่าแม่ออกเป็นเป็นของฝาก
แม่น เพิ่นไปเที่ยวเลย
ไปปริวาสหรือหยังเกาะเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
เขากำบ่
เอ้อ บ่แน่ใจครับอันนั้นสั่นเอาเลยเนาะ
อืม โอ้ยตัวนั้นนะสุดยอดอุ้ย ข้างนี้ก็ไกลๆกันเลย แย่ให้ถือเด้อ
ถือ
เดี๋ยวอย่านั่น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  นั่นนั่นนั่น โอ้ย ค่อยสั่น ขัวขัวขัวอยู่ ขัวอยู่ไข่อยู่พี่น้องเพราะว่าบองนี้มันสิไข่ก้นหมู
ไข่อยู่ไข่ตรงแต่ว่าบ่ทันได้หลาย
เนาะ
ใจเย็นๆไปเรื่อยๆแม่นฝนความตก
ฝนพ่วงตก ความจริงสาวเจยอยากกินไอ้แม่แดงมัน ทรงเครื่องไหม
อืม
ขัวแล้วก็หั่นสิงไข่ทอดหัวหอมทอดสิงไข่ทอดพริกแล้วก็หอมเมียงนั่นแหละ
มีคนมาจ่อมึงเลยเด้นี่ฮั่ง
นี่พี่ยังสิบ่มี
กับประทวนนั่นล่ะลองมาจ่อมึง
บ่บ่เราบ่หันไก่
นะ
ของแสบอืม
พยายามที่ดอก
บ่แม่นของแสบเลยของแสบแล้ววะ
พยายามที่ดอก
ยังบ่ทันลงเบิดเด้อนั่น
บ่ลงบ่ทันลงผมจ่อช่วงนี้ซื่อ เดี๋ยวจ่อมึง
โอ้ ขาวจากผากอยู่ อุ้ยผงออกก็มี
บ่ให้พงแน่นล่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยนี่มันค่าน้ำแมงอันนั้นไหมน้ำใบใหม่พี่ แมงอันนี้ก็กวางบักย่างกวงกวงเลยเออนั่น
ตามจริงสั่นลงกับคู่เลยก็ได้นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า มันสิบ่แม่นการแหย่ไข่มดแดงแหม
อืมมันจะเป็นการขู่ไข่มดแดง
แม่น ให้มันเข้าคอนเซปต์แหน่จักหน่อย เออนี่ก็ถือก็ว่าได้แหย่เดะนี่ บ่แม่นว่าบ่ได้แหย่เดะนี่ ทั้งแหย่ทั้งสั่นนี่แม่นบ่นี่ โอ้ย นะ
อีกห้างหนึ่งข้างหุ่น อันนี้สองห้าง
นี่นะ
เทิงหัวเจ้าเด้ เทิงหัวเจ้า
โอ้ยสองสามห้างหลายอยู่
แมนแมนแมน สิเอาจะได้ก่อนสิเทก่อนนะอย่าฟ้าว
บ่ายบ่ทันได้เท
กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว มองนี้นี่เฮ็ดปวกตาบออกหลายหลายเท่าแน่เผือนี่ เผือนี่เปื่อยสิเบิด
ก็เฮาไปเอาเห็ดไข่เนาะ
อืมอุ้ยอุ้ยต้องเข้าฟังผุ่นบ่อ้าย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 เดี๋ยวเสียหลัก
ฟังนี่ละน้องอ้ายเข้าถึกแล้ว
<laughs> แน่ใจนะ เฮ้ยมันเบียง แม่นบ่โอ้ก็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 ย่อยย่อยใครย่อยย่อยอุ้ยอุ้ย ปาด
นี่ไข่บ่ทันได้หลายปานใด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายอ้ายอ้ายเต็มอยู่
เออฮู้แล้วน้อง
<laughs> วิทย์
ครับ
<laughs>
อย่าจาดกัน มันสิความ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเผือดค่อยๆอันนี้เขย่าค่อยๆ อุ้ยขี้กระตือเขาก็ห้องทาละออดออดออดอยู่
เออให้ล่นขี้ดินน้ำแน่นั่นล่ะ อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็ค้นขึ้น
แม่นเพิ่นก็ขนขึ้นคือเก่า
อุ้ยเพิ่นก็ หวงไข่เพิ่นดีค่ะ โอ้บัดแท้ๆมีคนมาแย่แล้ว
นี่
พวมอันนี้ ว่าซั่นน่ะมันบ่แตกง่ายดอก
พุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นก่อนเต็มขาผมอยู่นี่
ไปไปไป ไป ลายหังเนาะมดแดงแฝงต้นมะม่วง สามแล้วสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดโอ้ยเหลื่อมตาหลายหั่งอยู่ อันแย่ได้เบิดกับพ่อแกงพอดี อันนั้นหั่งเพิ่นแย่แล้ว
แม่แล้ว
อืม
เบิดล่ะเดี๋ยวอยู่สูงๆมัน โอ้ย ใส่ของหอดดาบแล้วดิเฮ้ย
อืม อุ้ย ข้างนี้ไข่ไข่บักยางหลายๆ
โอ้ย ขึ้นหอดดากแล้ว
นะหยุมหยุมหยุมดากเลยหยุมหยุม
เออ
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 หยุมไว้เดี๋ยวสิไปเอาออกซอย หยุมหยุมหยิกหัวมัน อุ้ยขาวขาวสุดยอด ขาวสุดยอดจะ
เอา
หยัง เอาเขาใช่
เขาเขาไข่
โอ้ยเดี๋ยว
พ่อเดี๋ยว เทก่อน
เอาเอาเอา เทก่อนให้สิหยุมอันนี้ไข่ออกก่อน
เท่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 ไข่มันอยู่ในหันล่ะ สมแสบจังหน่อย
นี่ระวังสิขวมเอาจับไว้ให้อยู่ พูน เอาบัดทีนี้แลนเจ้าแลนหนีไปไปไปถูหูหู หู มึงสูงก็ดี ออกโชค
เออ
เจ้าบ่ได้ใส่ผ้าในติ
ใส่อยู่
บ่เสือ
มันกัดสอดได้
เอาถูโชค ซอยให้พ่อมึงถั่ว
โซ่ออกมาเด้อมันกัดดิ
กัดไข่ห่างห่างเบิด อุ้ย อืม อีตาโมแดงครบตาออกลูก พ่อแม่นี่กะตาออกลูกเลยกะตาออกมาใกล้ๆลูก
มดแดงกัดนมมันนี่
ออกมาลูก ตา มาเร็วๆนั่น
มาพี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโมแดงครบตามันเอาออก
มา อุ้ย โอ้ย มาพี่อโศกมาพี่
โชคกับพ่อโชค
มามามา มาพี่ลุกเลย
ออกอย่าไปไกลคู่
บ่ทันได้เคย
มาท่านเคยออกศึก ท่านเคยเจอศึกหนัก
แน่ๆมึงให้ตาก่อน
อย่าอย่าดูดไปนั่นเด้อแหงแต่มีแต่เม็ดหญ้าอีหยังดอกหญ้าขี้ตุน โอ้ยลูกเต่ากับพ่อลูกเต่า ห้างนี่ลำดับความสูงอยู่ที่นั่งยองยอเอานะคะ นี่ หนึ่งสองสามจะบกอแขนเสือมันดูดเขา
บ่มีเลย
มา
มีแต่แม่อ้อยซอยแดงจึ้งขึงเลยอีพอ้
โอ ยคันแม่นอันนี้นะได้ได้อันนี้เลย ได้เฮ็ดอันนี้เลย
เฮ็ดเมียง
อืม แต่ว่าก็ชอบจริงก็บ่ทันอยากเอาปานใด อ้าวอันนี้ซะเจย ดูดเข้าไป แย่อยู่นำ อีหยังเกาะต้นบักนาว ของลุงรปภอยู่ในเฮือน รู้สึกว่าสิมีแต่ไข่ผาก
ไข่ผัก
ไข่ผากนั่นแหละก็แซ่บคือกันใส่ต้มปลา สนุกว่าอุ้ยพูนขาวจั่ว อุ้ย มีแต่ไข่ผากผากกับก้อยผักผากนี่แหละ
ผักก็แซ่บคือกันมันแซ่บคือกัน
โชค ผู้ใดเอาหมูแดงมาใส่นั่น ฮะ ฮะ นั้น แห่งแต่ดำแห่งแต่ห่อน
ว้าย
นั้น โอ้ย เฮ็ดบาปเหาะ
โอ้ยมันสิกัดตา
ยังอายมดแดงเขาห้างเก่านะ
กำลังกำลังไต่เขาครับก็เลยหยุมรัดไว้
<laughs> ลุยต่อใหม่ยาวบัดนี้ ไปเอาสูงสูง ไปโถโชคตาน้ำไปล่ะ สิว่าเล่นก็บ่แม่นเล่นได้ค่ะพี่น้องเจ็บแสบอีหลีได้ มีอยู่แต่เป็นไข่ผากไหมโอ้ย มดแดงไตหมวก
เฮ้ย ข้างน้อยๆนี่นะ
ปกติต้นนี้มันเคยไข่ก่อนสุปี
หมูแดงห้าง
นะ สิมีแต่ห้างหน่อยติเนาะกะซั่นนะ
เดี๋ยวเนี่ยห้างหน่อยก่อน
ห้างหน่อยกระปอดกระเป็ด ไม่ก็ไม่ยาวแห้งบัดทีนี้ แบกเอวอ่อนเอวหวานเลย ระวังเด้ออ้ายสายไฟเด้อ เออ คุอยู่ พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อมันสิขวม ดีนะปากอันนี้มันกว้าง
มีไข่อยู่แต่บ่ทันได้หลายปานใดไข่บ่ทันตรง ฝนเฮาเพิ่งมาใดๆเนาะ แง่กินได้อีกหลายเติบโดนมืออยู่
หลายเทื่อ
เออหลายเทื่อ
ที่เทื่อสุดท้าย นานพอได้กินได้ยากอยู่ อืม เอาไตตามสบายเลยบัดนี้ อ่ะส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องมาหอดเฮือนแล้วเลือกคัดสรรแล้วได้ส่ำนี้แหละ อืม ก็บ่ทันเลือกดีดอกเลือกพอสังเขปสังเขปก่อนแล้วกะนี่แม่น สิเอาไว้ขัวป่นหรือว่าสิเอาไว้เฮ็ดเมี่ยงก็ได้ก็ดีอืม ประมาณพอได้กินได้อยากอยู่ส่วนมากก็สิมีแต่ไข่ผาก มีคลิปแหย่ไข่มดแดงประดับบารมีช่องแล้วเด้อค่ะพี่น้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ